ารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Monday Night ทาง Modern Night TV ค่ะ เราสองคนจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงมอเตอร์สปอร์ตค่ะรวมไปถึงแวดวงกีฬาให้กับคุณผู้ชมค่ะ
และในที่สุดนะคะเหรียญแรกค่ะของนักกีฬาไทยในกีฬาลอนดอนเกมนะคะ ก็สามารถพิชิตมาได้แล้วค่ะ กับนักกีฬายกน้ำหนักหญิงในรุ่นไม่เกิน 58 กิโลกรัมค่ะ นั่นก็คือน้องแต้วค่ะ พิมพ์สิริสิริแก้วนั่นเอง
โอ้โหเรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมากๆ สร้างความภาคภูมิใจ พี่ออยหนิงนะนั่งลุ้นตัวโกงอยู่หน้าเวทีมากเลย
ใช่
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งคนค่ะรัติการกุลน้อยค่ะ ก็เกือบจะได้เหรียญทองแดงแล้วเนาะแต่ว่าพลาดไปค่ะได้อันดับที่ 4 ไปอย่างน่าเสียดายค่ะ
เราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วนะคะ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเนาะสำหรับช่วงหน้านะคะ ก็มีภาพบรรยากาศการแข่งขันซุปเปอร์คาร์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2012 ค่ะ ที่จัดขึ้นที่สนามเซปังประเทศมาเลเซียค่ะ
ออโต้อัปเดตสนับสนุนโดย อาคารศรีวรจักร กู๊ดเยียร์ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราเลยค่ะ กับการแข่งขัน Supercar Thailand Championship 2012 ค่ะ
สำหรับสนามเปิดฤดูกาลนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ ผู้จัดนะคะ ยกทัพนักแข่งค่ะ ไปร่วมทำการแข่งขันกันที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียค่ะ สนามนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสนามที่แข่งขันรายการใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มูล่าวันค่ะ หรือไม่ก็โมโต GP ค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่านักแข่งไทยก็ได้ทำการแข่งขันในสนามแข่งมาตรฐานระดับโลกเลยสิพี่ออย อย่างนี้ก็ถือว่าได้พัฒนา skill ของตัวเองด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอินเตอร์กันที่นู่นกันเลยค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นการฉลองครบรอบ 10 ปีของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ Supercar Thailand Championship โดยผู้จัดพากองทัพรถแข่งกว่า 100 คันระเบิดศึกเจ้าความเร็ว เพื่อค้นหาแชมป์ประเทศไทย เปิดฤดูกาลสนามแรกแข่งขันกันที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งก็เป็นสนามที่มีมาตรฐานระดับโลกที่รายการสำคัญรายการใหญ่อย่าง F1 หรือว่าความมันแบบ 2 ล้ออย่าง MotoGP ก็มาแข่งขันกันที่สนามนี้ ซึ่งสนามเซปังนี้มีความยาวต่อรอบถึง 5.548 กิโลเมตรค่ะ สำหรับ Supercar Thailand Championship สนามนี้ ทางผู้จัดได้จัดการแข่งขันทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ รุ่นซุปเปอร์คาร์ รุ่นซุปเปอร์ 2000 รุ่น Super Production และรุ่นซุปเปอร์ 1,500 ค่ะ โดยจัดการแข่งขัน 2 วัน 2 race ด้วยกันค่ะ นักแข่งแต่ละคนก็ต้องมาเคาะสนิมกันใหม่กับการแข่งขันในสนามแรก ส่วนพี่พีทองเจือที่มาลงแข่งในรุ่นซุปเปอร์คาร์ก็ลงทำการแข่งขันด้วย ไปฟังความรู้สึกของพี่พีที่ได้ลงแข่งในสนามนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ พีธนพลทองเจือนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมในรายการซูเปอร์คาร์ไทยแลนด์สนาม 1-2 มาเปิดตัวถึงสนามเซปังเซอร์กิตมาเลเซียเป็นสนามฟอร์มูล่าวันเลยนะครับ ก็เป็นการเปิดตัวที่ทีมของเรารอคอยมานานมาก แล้วเชื่อว่านักแข่งทุกคนที่มาจากเมืองไทยก็อยากจะมาที่นี่กัน คือรอกันมานานแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็วันนี้ได้ลงไปวิ่ง session แรกแล้วสนุกมากๆครับ แล้วจะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาวิ่งที่สนามนี้นะครับ หลังจากมาแล้วหลายครั้ง ก็จะขอบอกว่าเป็นสนามที่ขับสนุกมากๆ แล้วก็ track เนี่ยจะกว้างมากเลยนะครับ จะมีทางแข่งขันประมาณ 10 รอบนะครับ แล้วก็โค้งต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะโค้งที่กว้าง สามารถแซงกันได้หลายมุมเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะแซงได้ไม่ง่ายเท่าไหร่ ถ้าแรงม้าเรามีไม่พอนะครับ และอยากให้กำลังใจนักแข่งทุกๆคนที่มาด้วยครับ เพราะว่านักแข่งไทยทุกคนนะครับมาที่นี่เราต้องการที่จะมาทำให้คนต่างชาตินะฮะรู้ว่านักแข่งไทยของเรานะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับ
สำหรับผลการแข่งขันรุ่นซุปเปอร์คาร์ใน race แรก แชมป์ตกเป็นของวุฒิกร อินทรภูวิศักดิ์ควบปอร์เช่ GT2 ออกนำโด่งแบบม้วนเดียวจบค่ะ รุ่นซุปเปอร์ 2000 ผู้ที่คว้าแชมป์ไปครองเป็นของแจ็คแลมวาร์ด รุ่น Super Production ผู้ที่คว้าแชมป์ไปครองเป็นของภาสลิศพรมสมบัติ และรุ่นซุปเปอร์ 1,500 ผู้ที่คว้าแชมป์ไปครองเป็นของวสินทร์ศรีไตรค่ะ
โอ้โห สนามแข่งที่เซปังนี่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆเลยพี่ออย เมื่อไหร่นะบ้านเราจะมีสนามแข่งระดับโลกอย่างนี้บ้าง
นั่นน่ะสิยังไงก็ต้องรอไปก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เราก็มีภาพบรรยากาศใน race ที่ 2 มาฝากกันแน่นอนค่ะ ตอนนี้พักกันแป๊บเดียวค่ะ
Auto on Tour สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max Love Sound Car Audio Lipo
Auto on Tour สัปดาห์นี้นะคะออยจะพาไป on tour กับ Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรค่ะ ซึ่งก็เดินทางมาถึงเส้นทางที่ 3 แล้ว
สำหรับเส้นทางที่ 3 นะคะ ก็มีจุดสตาร์ทปล่อยตัวคาราวานที่จังหวัดแพร่ค่ะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงม่วนอกม่วนใจขนาดไหนตามพี่ออยไป on tour กันเลยเจ้า
ก่อนอื่นนะครับทุกท่านตรวจสอบรถของตัวเองหรือยังนะครับ
ออโต้ทัวร์สัปดาห์นี้นะคะจะพามาร่วมกับกิจกรรม Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรเส้นทางที่
ว่าเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
3 ค่ะ
นะครับ
แพร่เชียงใหม่ค่ะและตอนนี้นะคะไอก็อยู่ที่โชว์รูม Isuzu แพร่จำกัดนั่นเองค่ะ
ใครยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะวิ่งยาวไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับ
ตอนนี้นะคะขบวนคาราวานของเราก็มีการจอดรถเตรียมตัวอย่างพร้อมเลยค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ารถสำหรับผู้ที่เพิ่งมานะครับก็ลงทะเบียนกันด้วยนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนกันแล้วนะครับก็
แต่ว่าผู้ที่จะมาเข้าร่วมคาราวานนะคะจะมีความพร้อมแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปชมเขาลงทะเบียนกันก่อนเลยค่ะ
จะมี
และแน่นอนนะคะ ก่อนที่จะมีการปล่อยตัวคาราวานครั้งนี้ค่ะก็ต้องมีการรับฟังสรุปเส้นทางการเดินทางในครั้งนี้นะคะโดยคุณพัฒนาเดชค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
เตรียมกล้องไว้เลย เขาบอกว่าจะมีรถที่ ใหญ่ที่สุดเท่าที่ท่านเคยเห็นมาในชีวิตนี้ กล้าพูดขนาดนั้นเลย นะครับท่านคิดว่ารถ
ถ้าท่านจะออกจากขบวนให้ใช้วิทยุขออนุญาตก่อนนะครับ
ตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาที่จะปล่อยตัวคาราวานแล้ว แต่ว่านะคะนี่ค่ะต้องมีการถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกกันก่อนเลยค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เวลาปล่อยตัวกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นี่เลยค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
โอเคนะครับเตรียมพร้อมนะครับ ศูนย์พร้อมนะครับเอาเดี๋ยวรอ 10 นาทีนะครับ
และตอนนี้นะคะขบวนคาราวานค่ะ ก็เดินทางมาถึงโรงไฟฟ้าแม่เมาะแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีการใช้ถ่านหินลิกไนต์นะคะในการผลิตค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามออยไป on tour เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่ที่ริมเหมืองถ่านหินนะคะโอ้โหเห็นถ่านหินของเรากว้างขวางขนาดนี้นะคะเขาขุดไปประมาณ 85 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีกำลังผลิตเนี่ยประมาณ 20% ของประเทศไทยเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีฟอสซิลค่ะที่เราขุดพบระหว่างที่ขุดถ่านหินนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจากโรงไฟฟ้าแม่มอนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วค่ะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาชมความน่ารักน่ารักแล้วก็ความแสนรู้ของช้างที่นี่กันค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนคาราวานทั้งหมด 25 คันค่ะ ก็มาถึงที่เชียงใหม่กันแล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็ขอปิดท้ายค่ะ ด้วยบรรยากาศนะคะ งานเลี้ยงรับรองค่ะ เรียกได้ว่าแบบพิเศษกว่าทุกครั้งเลยค่ะ ยังไงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max ค่ะสำหรับการ on tour ในวันนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับสมาชิกคาราวานอีซูซุค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะมากันเป็นครอบครัวเลย กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยสานสัมพันธ์ภายในครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ส่วนในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ไปร่วมกิจกรรมได้ค่ะ กับโครงการ Love Mom to the Max ค่ะ รักแม่ที่สุด ไปร่วมกิจกรรมกับบอยปกรณ์ได้นะคะ ที่ Terminal 21 ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องพักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ โอกาสหน้าเราจะมาสัมผัสโซนิกในรุ่นแฮชแบ็กกันบ้างนะครับ มากันที่ค่ายมาสด้ากันบ้างครับ ก็ไม่น้อยหน้าพาพี่ๆสื่อมวลชนทำการทดสอบขับมาสด้า3เครื่องยนต์ 1.6 ใหม่ในเส้นทาง กรุงเทพหัวหินงานนี้มีผู้ร่วมทดสอบจากหลายสำนักครับ โดยขับทดสอบกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทราบสมรรถนะของ Mazda 3 1.6 ใหม่คันนี้นี่เองครับ และทาง Sport Gossip ก็ขอให้รถทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลตโซนิกหรือ Mazda 3 1.6 ใหม่ มียอดขายทะลุเป้ากันทั่วหน้านะครับพี่น้อง
Sport Scoop นำเสนอโดย Top Most Auto Import พระราม 2
Honda Red Champion การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 5 คน โดยมุ่งเน้นทักษะฟุตบอลพื้นฐาน เพื่อการค้นหาสุดยอดทีมเด็กไทยจากทั่วประเทศ บินลัดฟ้าล่าความฝันณประเทศอังกฤษ ตัวแทน Honda เด็กผี โรงเรียนคุรุประชาสรรค์จังหวัดชัยนาทตัวแทน Honda เด็กหงส์โรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษา จังหวัดสกลนคร
มัน ดีใจครับที่เฮาเฮ็ดได้ มันเป็น กำไรชีวิตของเฮาครับ
และในปีนี้ภายใต้แนวความคิด ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ กับกิจกรรมแรกของปี 2012 Honda Red Champion Season 2 จะทวีความมันมากกว่าเดิม การแข่งขันเข้ม บนเส้นทางการแข่งขันที่หินกว่าเดิม เพื่อให้ได้ทีมฟุตบอลเยาวชนระดับหัวกะทิ ทักษะแน่น แท็กติกเยี่ยม เพื่อเข้าสู่การแข่งขันแบบ Red War Day ทีมน็อกทีม เพื่อหาสุดยอดทีมแดงเดือดเพียงหนึ่งเดียวเป็นตัวแทนภาค 5 ทีมจากทั้ง 5 ภาค เข้าร่วมคอร์สเข้ม เรียนรู้แบบแน่นปึกกว่าเดิมกับ Liverpool FC Soccer School และ Manchester United Soccer School ที่ประเทศอังกฤษเพื่อเรียนรู้ทักษะผีและวิถีหงส์แบบถึงแก่น ทีมใดจะเป็นตัวแทนของแต่ละภาค 5 ทีมจาก 5 ภาค ที่สามารถล่าโอกาส บินลัดฟ้าไปเรียนรู้ และสัมผัสประสบการณ์ความมันของจริงที่ประเทศอังกฤษ รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ใน Honda Red Champion Season 2 Chase Your Chance เพราะโอกาสมีไว้ล่า
แล้วโอกาสจะเป็นของคุณ Honda Red Champion
ติดตามชมคลิปรายการย้อนหลังของเราได้นะคะ ที่ www.facebook.com/mondaynightv ค่ะ เข้าไปกดไลค์นะคะ แล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราสองคนได้ค่ะ
ขอขอบคุณร้านแซบอีลี่ตั้งอยู่ที่อารีนาเทนทองหล่อซอย 10สำหรับสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ สุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะวันแม่แห่งชาติแล้วค่ะ ทางรายการก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ บอกรักคุณแม่แล้วก็รักคุณแม่ให้มากๆนะคะ รักแม่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ